นี่ครับเซ็นทรัลล็อคนะครับ
มันเสียเหรอ
ซื้อมานะครับราคาเท่าไหร่ ครับพี่
59หรือ95ไม่รู้95 95 ตัวนี้ 95
นี่นะครับราคาย่อมเยา95นะครับนี่นะครับ59เลยบวกค่าส่งด้วย100 กว่าบาท
9 55ค่าส่งด้วย
นะครับนี่ครับนี่คือเซ็นทรัลล็อคนะครับมันจะดึงเข้าดึงออก ในเมื่อเราต้องการ นะครับ ใช้ไฟกลับขั้วนะครับมันก็จะดึงเข้าดึงออกเนี่ยครับ แฟบ ผมจะถ่ายเจ้าของหน้าเขาไม่ยอมออกสื่อ
เฮ้ย ไม่ต้องเลย
เนี่ยครับ
ไหนมันดึงเข้าเลย
การทำงานนี่ที่มือผมเนี่ยมอเตอร์เนี่ยตรงนิ้วโป้งเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ไปเกี่ยวกับ ไอตัว
ประตู
กรประตูนะครับเนี่ย นะครับ นี่นะครับ ครับอันนี้เป็นตะขอ นะครับอุปกรณ์ที่มีมาให้ นะครับเนี่ยเด็กเนี่ยเด็ก
ติดอีกแล้ว
เด็ก
นวดเป่งเลย
อันนี้ก็มีเหล็กรูนะครับประมาณนี้ นะครับ ซื้อได้ราคาย่อมเยานะครับ ถ้าไปร้านก็โดนฟันหัวแบะครับ
800
ไปร้าน800นะครับพี่ก็สั่งมาแล้วครับ
รวม ค่าแรงด้วย800ตัวละ 800
รวมค่าแรงนะครับแต่นี่ค่าแรงเรา ทำเองครับฟรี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 ค่าแรงเนี่ยครับอันนี้ครับตัวจ่ายโวลต์12 โวลต์นะครับนะครับ 2 โวลต์ แล้วกลับทางเอามันก็ ปึ๊กนะครับเข้าออก ซึ่งครับประมาณนี้ครับคร่าวๆจบคลิปเพียงนี้ครับโปรดกดกระดิ่ง Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย